ก็สำหรับหลังที่สองนะผมเตรียมพร้อมนะครับ กำลังตัดเสานะครับ รอยกขึ้นรถนะครับผม รถก็ เทียบไว้แล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สองหลังนะครับผมก็ ถ้าหลังเดียวไม่คุ้มนะครับหนึ่งวันนะครับผม ท่านรองกลับมาแล้วนะครับผม ท่านรองคม ร่องพบนะครับในร่องพบ ก็หลังที่สองนะครับผมก็ออกมาจอด มาจอดถนนเรียบร้อยนะครับผมก็เคนก็ตามออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอตอน เข้าที่นะครับผม ก็สำหรับหลังที่สองนะครับ อยู่กับช่างตอเตอร์นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์คมนะครับผม
ต้องให้เพิ่นแอบไปห้าจังหน่อย
ตรงเลยตรงเลย ผ่านนะครับ เคนก็ตามมาเรื่อยๆนะครับผม ผ่านผ่านผ่านสายไฟผ่าน ไปเลยลูกพี่ไปเลย <laughs> เอาแล้วครับแกล้งกันแล้วเหมือนกันเนี่ย <laughs> เอาคืนอีกเอาคืนอีก ก็ถอยเข้านะครับผม ยาวเลยลูกเบี้ยยาวเลย โอ้ย เป็นไงควันเจ้า ก็สำหรับ ตัวบ้านนะครับผมก็ตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อยู่กับช่างคมนะครับบนหลังคานะครับผม ล่องพอบอครับล่องพอบอ ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม เมืองดาวคนนั้น แอบแอบฟังพุ่นนะปอน ปอนแอบฟังพุ่นบอกเพื่อนแอบพุ่น มันสิมีหลองเก่าอ่ะ บอกกันอะไรแอบฟังพุ่นนั่งมา ก็สิบล้อนะครับผมสิบล้อ เลยไปเลย ไปไปไปตรงตรง ตรงตรง ขวาเลยครับขวาเลย ขวาเลยเยอะ ก็สำหรับหลังที่สองนะครับผมเป็นการดีดย้ายรีสอร์ทปูนนะครับ น้ำหนักยี่สิบบวกนะครับผม ไม่เกินสามสิบนะครับประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตันนะครับ ส่วนสำหรับรีสอร์ทนะครับผม ก็หลังที่สองของวันนี้นะครับ ก็ฐานเทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากเหล็กไว้นะครับ เมื่อเช้าแมคโครก็มาเกลี่ยดินให้นะครับผม ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะผมก็สวัสดีครับ ก็ได้ย้ายถึงที่เรียบร้อยนะครับผม ก็รอยกลงนะครับลกยง ลก ลงใส่ฐานนะครับผม ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปหอดสวนสนุกครับ นี่นี่ก็เล่นได้ โอเคครับ โอเค วันนี้น่าจะต่อหลังที่สามนะครับ ว่าจะเอาสองหลัง จะเอาแค่จะเอาถึงสามนะครับวันนี้ เราตามชมครับ